โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศน้ำค้างแรงมากเลย น้องดาวคึกแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่น้องดาวจะไม่ได้เป็นเด็กวัดแล้ว ก็วันพุธนะคะ วันพุธนะคะ น้องหลวงพี่เขาก็จะสึกแล้ว โอ้โห พี่ลีมาแต่เช้าเลย เฮ้ย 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 ทำไม ทำไมคึกแต่เช้าแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ น้องดาวนะคะ ได้รางวัลคนเก่งที่เตะบอลเข้าประตูเมื่อวานนะคะ วันนี้น้องดาวก็ได้ไปซื้อของมาใส่บาตรแล้วนะคะ ก็มีนะคะ ของหวานขนม แล้วก็มีข้าวหมูหวานนะคะ วันนี้น้องดาวก็จะรอใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะคะ โอ้โห ก็อากาศเย็นนะคะ เย็น อากาศเย็น อากาศจะเย็นๆช่วงเช้าๆเย้ พระมาแล้ว FC บอกพระมาแล้ว สงสัยจะมาถึงบ้านพี่บัวมั้ง พูดไปเอากล้วยจากของเองคุณแม่ นี่นี่มองบันไดนี่ มองบันไดนี่ เอาใส่เลยนี่ นี่มองบันไดนี่ เอาใส่เลยนี่ ซ้ำนี่ก็พอแล้ว โอ้ พระมาแล้ว FC บอกพระมาแล้ว กำลังจะถึงบ้านอุ้มบุญ ทัน ทำไมจะไม่ทัน คุณหมอคนช่วยมาแล้ว หมอได้อะไรมาใส่บาตรวันนี้ อะไรนะ ผัดมะเขือวันนี้ได้ไปทำงานไหม ไปรับจอบที่ไหน ไปทำไม เหรอ อ๋อ ไปทำอะไรไป อ๋อ เอาใส่ไหม ไม่
อันนี้ให้คน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กันเด้อ
เอาใส่หน้ารถไว้ก่อน ไอ้นั่นจะเอาไปวัดเหรอ ในตะกร้าน่ะ ก็ใส่รถไว้เลยก็ได้
อันนั้นน่ะ
อืม
ข้าว
อ๋อ พระกำลังมา FC บอกว่าพระกำลังมา
เป็นในคลิป
น้ำอยู่บนแค่นั่นแหละ นะคะดูบรรยากาศอาจจะดูเป็นโล่งๆนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเราก็ได้เอารถไถนะคะรถไถพ่อแสนคูณมาดันนะคะ ดันเพื่อปรับดินนะคะเอาดินทรายออกไปถมนู่นนะคะ ถมตรงที่เราเอาดินลงใหม่นะคะ โอ้ยพาถึงบ้านอุ้มแล้วพอแล้วพอแล้ว นู่นนะคะเราถมดินตรงนู้นนะคะ เพื่อให้น้องๆไปอาบน้ำตรงนั้นนะคะถ้าเกิดเรามาอาบตรงนี้ทุกอาทิตย์นะคะโอ้โหมีหวังเขียว น้ำขังแน่นอนค่ะก็เลยต้อง ค่ะพระมา3รูปค่ะค่ะ ดูนะคะโอ้โห แต่ว่ารู้สึกว่าโล่งนะคะโล่งมาก อะไร ต้องใช้โต๊ะดอก ค่ะเอาวางบนไอ้นั่นเราเลยคุณหมอ เอาใส่ชุดแล้วครับโอ้ก่อนจะได้ชุดนะครับต้องหมดกล้วย ใส่ชุดขาว 2-3 วันแล้วนะคุณหมอ FC ส่งมาให้ก็เลยใส่ ใช่ <laughs> โอ้เบิ่งเนี่ย จักย่านผู้ใดแย่งเนาะความกินนี่เบิ่งว่ะ
กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
ไม่แบ่งใครเลยดู กินยังกับคนบ่เคยได้กินแหมเบิ่งว่ะ ดาว บ่มีคนแย่งดอกให้คุณหมอเข็นไปเด้อดินทรายดาวเข็นบ่ได้ดอก ไปคุณหมอเข็นไปเลย
มาเดี๋ยวมาแล้ว มาลงมา
เอาดินมาลงใหม่
ไม่ดันดินทรายออกหมอลงกรบอกว่าอย่าเอาทรายลงเยอะ เดี๋ยวเวลาน้อง เผื่อมันติดอาหารติดอะไรเข้าไปมันจะเป็นตะกอนเยอะแหมเดี๋ยวลำไส้อุดตัน
ไม่ช้างมันอยู่จำนวนเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องกินปริมาณมากแล้วก็
ก็มันสะสมไงคุณหมอมันเยอะเกินอ่ะ หมายถึงว่าทรายเราเยอะเกินแหม แกมาได้2 วันแล้ว ยาบำรุง มีแต่ยาบำรุงใช่ไหมกับ ส่วนยาเม็ดสีเทาๆนะคือยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคุณหมอ ยา ไม่ใช่สีแดงที่
ขาวเป็นค่าเหา
ไม่ที่ยาเม็ดน่ะเป็นเม็ดสีเขียวน่ะ
ยาเม็ดรู้สึกจะเป็นวิตามินบำรุงเหมือนกันกับ
ไม่เม็ดยาวๆนะเป็นแคปซูลเหมือนของคนน่ะ
อ๋อแคปซูลแปลว่าเป็นอะไรนะ
ฆ่าเชื้อแกบอกแบบนี้
มันคือสมุนไพร
เหรอ
ใช่เป็นฟ้าทะลายโจร
โอ้ใส่วันนี้เราจะใส่บาตรกันกลางถนนนะคะเพราะว่าหน้าบ้านดาวเคียงเดือนมีแต่ดินทราย เอาออกมาไว้ข้างบนคุณหมอไว้ข้างบน เอากับข้าวไว้ข้างบนรถน่ะ
มีแดนด้วย แดนไว้บำรุงหลวงพี่เหรอ
มาเด้อแม่สีแม่สีกำลังมา เอาพอ ปัจจัยใส่บาตรพระมา3 องค์ FC บอก โอ้นี่นะคะโอ้วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับน้องดาวนะแต่บอลเข้าประตูเมื่อวานได้ 2,000 คะแนนวันนี้น้องดาวเป็นเจ้าภาพใส่บาตรเลยวันนี้ หล่อจังเลยหล่อจังเลย พระมาแล้วครับพระมาแล้ว
มาเด้อ บ่ได้เอาโทรศัพท์มา สายชาร์จแบตบ่เห็นว่าอยู่พี่เห็นบ่
บ่ฮู้แล้ว
เด็กน้อยมันจักว่าเสียไปไสบุ
อืม
จะถ่ายเหรอ แล้วจะลง
มื้อนี้ใส่กลางทาง ดินทรายหลาย อู้ <laughs> จังได้แลนบ่เบิ่งแลนส้นสร้าง โอ้ยเนาะ
บ่อยากนะไผอยากแต่น้ำมีตังแลกตังตอบน้อง คอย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 
โอ้โหพี่สิงห์เกือบ <laughs> ดาวสิเกาขา เน็ตบ่มาเลย สาธุ เดี๋ยวโอ้ หายหมด <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะ
I am from.